พาพี่พาน้องกินกุ้งมังกรนะครับมื้อนี้ลงทะเลเนาะครับเนาะ อ๋อสองตัวครับ ไปครับไปแซ่บๆน้องกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกระแตน้อยค่ะมื้อนี้มากับเบากำค่ะ เฮ้ยมื้อนี้
ลงลงทะเล
พาลงทะเลพี่น้องพามากินกุ้งมังกรใหญ่พี่น้องเอาตัวใหญ่ๆให้โชว์ให้พี่น้องเบิ่ง ได้กุ้งมังกรใหญ่มา
สองตัวครับ
สองตัว มาจัดกับน้ำจิ้มกระแตน้อยเฮ็ดเอง น้ำจิ้มสองถ้วยรส เปรี้ยวหวานคือเก่าพี่น้อง
จิ้มซีฟู้ดครับ
<laughs> ได้ได้ผักในสวนกับผักกาดหอมแล้วก็ ผักกาดคอดพี่น้องเอามาแซ่บๆนำกันค่ะ
อ่ะครับฮันนี่แซ่บๆน้ำกันครับอ่ะ สิแกะให้อืม
เห็นไหม อืมอ่ะ
อืมอ่ะสิแกะให้อู้ยอู้ยครับคนนั้นเนื้อครับอู้ย
แกะดิ <laughs> โอ้โห
อืมอืมครับ อืม อ่ะ มันก็สิยากแน่นะครับเนาะ แกะให้เมียนะครับ
เออ
อุ้ยอ่ะอุ้ย
โอ้
อ่ะอ่ะอ่ะเออ
โหขอบคุณค่ะ
อืม
อืม ตัวใหญ่ๆ
โอ้มัน
เอาจั่งใดล่ะ
หืม
<laughs>
<laughs> นะอู้ยอืม
เอาไว้ทางข้างก่อนนะ
อืม
อืม
โอ้นี่ครับงาม
มาพี่น้องแกะออกแล้ว เนื้อ
อืมครับมา
เต็มๆ
มาครับฮะนี่แซ่บๆน้ำกันครับ อืม เนื้อหวานดีเนาะ
เทื่อแรกกระแตน้อยลองเบิ่งพี่น้อง อืม เนื้อหวานเนื้อ นุ่มเด้งเนาะ
อืม อืมครับ โอ้ นี่ครับตัวนี้อืม
อ่ะเอาหัว <laughs> เอาไปทั้งตัว
เอาเอาตัวให้เมียครับเอาตัวให้เมีย
อืม อืม ขออนุญาตค่ะพี่น้อง กระแตน้อยเอากรรไกรตัดออก เอาทีละหน่อยพี่น้อง มันแบบ ตัวใหญ่ เนื้อมันแน่นเนาะ
อืม
อืม <coughs>
เนื้อมันเนี่ยออกเป็นหวานๆเนาะ
ครั้งแรกที่ได้กินเนื้อแบบเต็มๆคำพี่น้อง <laughs>
อืม <coughs> เดี๋ยวเบากำมังหัวก่อนครับ อืม
พี่น้องพอจะว่า สั่งมันจะใส่ กระแตน้อยบ่ได้บ่ได้สั่งมา แต่ว่า เขาไป เขาไปธุระเนาะ ไปธุระในเมือง ซื้อซื้อมาแต่ในเมืองพี่น้อง
ผมมาซาชิมิด้วยเนาะ
<laughs>
ก็สิคักอะครับ
จะเป็นยังไง จะหวานบ่น่าจะหวาน
มันสิหวานตัว มาลองอยู่เนาะ ขอโทษบ่จักดูคนนะครับเนื้อ
เอาออกมาฟังเลยฟังกันเลยจิ
อืม
บังครับ เออ อืม
คนนะครับอุ้ย
อืม
นี่ นี่ครับเนาะครับเนาะ
ตอนนี้บอกกันว่าแกะง่ายพี่น้อง
แกะง่ายครับตัวนี้ อ่าอ่าครับอุ้ยคุณครับ
เออ
อ๋อ
หลอกออกง่ายๆ
โอ้ ว่าสิมุมค่ำมื้อใดนะครับ <laughs> อืมครับ
เอากรรไกรปะ
อืม
ฉีกเอาบ่
ที่ก็ได้
เนื้อแบบ ขาวๆ แบบว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นนอกสดเนาะ
อืม
อืม อยู่หัวนี่ก็เนื้อเด้อพี่น้อง
น้ำจิ้มพี่ครับรสเด็ด สูตรกระแตน้อยนี่
อืม แมงมี่ <laughs> นั่งอยู่เทิงกระต๊อบพี่น้อง แมงมี่ก็อยากหลาย <laughs> ขนาดว่ายามมื้อเช้า
นี่เอาทั้งกระต๊อบนะครับมัน
ข้างหลังจะเป็นแสงนะ พี่น้องเหลื่อมตา เนื้อแบบแน่นๆเลย
ขออนุญาตตัดครับ <laughs> อืม
อืม
แต่ขออนุญาตตัดนะครับเด้อ มุมค่ำบ่ได้
ตอนใหญ่
ตอนใน อุ้ยครับพุ่นนะอ่ะข่อยตัดให้อยู่บ่
เอาเอาตัดตัดคือกัน โอ้
นี่ครับ โอ้คำ ปูมนี่นะคำ
<laughs>
อ่ะมาแบ่งให้อีกตัดอีก
แบ่งแบ่งแบ่ง <laughs> บ่แบ่งบ่ได้เนาะ กระแตน้อยกินคำใหญ่บ่ได้ <laughs>
อ่าอ่า
คำใหญ่หลายมันหยำยากพี่น้อง อืม ตัวนี้ก็แบบพอดี เนื้อเนื้อ
เอาตัวเบิ่งอยู่หัวนี่ครับ
<laughs> บอกกับมังมังหัว
นี่ครับอุ้ยอุ้ยครับตัวนี้ของแท้
หัว หัว หัวมีเนื้อ
โอ้ยหุ่น
เหมือน อืม อืม <laughs>
ไก่ <laughs>
ไปขันยำเสาอ่ะ อืม
โอ้โหครบเติมมาเลย
ผักก็ที่ปลูกไว้พี่น้อง มันอยู่ในร่มมันต้นมันยืดยืด แต่มันก็ เริ่มใหญ่ แล้วก็เริ่มเก็บกินไปนำเรื่อยเรื่อยพี่น้อง
มันเริ่มใหญ่แล้วเนาะ ตัวใหญ่ตัวปลูกตัวน้อยก็มีเด้อครับ ผมบ่งไว้อยู่ เฮ็ดสำรองไว้
แต่ว่าบ่คือบ่คือกันกับปลูกไอ้ใส่ทางแดดเนาะ ไอ้มันห่มห่มกกไอ้กกค้อพี่น้อง ใบค้อมันขึ้นหนา มันห่มแล้วมันอยากยืด อืม อ๋อ กระดาษทิชชู่
ดาทิชชู่ อย่าเปื้อนจักหน่อยนะครับมื้อนี้
อืม
มื้อนี้ลงทะเลครับมื้อนี้ นี่ต้องเอาแนวนี้นะครับเนาะเอาใส่ในแจ่วนี่สด
สดแล้วบ่ <chuckles>
เนาะ เพื่อมันสิแซ่บ
ครับ
ผักข้างล่างมีเหรอครับผัก ไว้บ่ผัก
เอาอีกแล้ว
อืม เดี๋ยว
อืม
อืมลมมาแล้วครับ
อืม ขอบคุณนะคะ อืม
อืม เบิดบ่เจ้า
อืม บ่เบิดก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง จ่งไว้ลูกชายกินนำก็ได้ <laughs> พี่น้องพี่น้องเพิ่นก็ถามมาว่า อั่น กระแตน้อยมีลูกบ่ มีอยู่ค่ะ ลูกเพิ่น เพิ่นบ่มานั่งนำดอกพี่น้อง พี่น้องเพิ่นว่าอยากเห็น เพิ่นเป็นคนขี้อาย พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นคือบ่เอาลูกมานั่งนำแหน่ <chuckles> อยากเห็น
ส่วนแล้วครับ
ตั้งแต่ถ่ายรูปกับพ่อกับแม่ เพิ่นก็ยังบ่ บ่ อั่น บ่มาถ่ายนำเลยพี่น้อง อืม อืม แมงหมี่
อืม
เนื้อแบบแน่นๆเลยเนาะ
เนื้อขาวๆแน่นๆนะครับ
อืม
มื้อนี้กบบ่ฮ้องนะครับมื้อนี้เนาะฝนบ่ตกบ่กบบ่ฮ้องแล้วครับ
ก็ได้ตัวอยู่ในสระเนาะ <coughs>
อืมเอาลงแจ่วแล้วครับ
อืมได้อัน
สด
นั่งอยู่เทิงกระต๊อบบรรยากาศลมพัดเย็นว่อยๆพี่น้อง แต่สวยมาอาจจะแดดร้อนอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ยัง ยังอยู่ช่วงเช้าอยู่ อืม อือๆ
อืม ลมไหมล่ะครับ โอ้ย
ซื้อมานี่ตัว ตัวละเท่าใดก่อน ตัวละ ตัวละพันเนาะ แต่ว่ากระแตน้อยบอกไว้ แต่บ่แม่นว่า อ้างเด้อพี่น้อง เผื่อพี่น้องถาม นะ คือบ่บอกละ คือบ่บอกราคานำแหน่ <laughs> เพิ่นไปเห็นก็เลย อยากเอามาลองกินเบิ่งพี่น้อง
คิดอยากนะครับ เป็นจั่งใด
อืม
อืม
แซ่บอยู่
บ่
เจ้าผัก ขนาดว่าโยโย่ก็หลายเติบแล้วเดะเนาะพี่น้องเนาะ
อืมโอ้อะเอาดอกครับเนาะ
อืม <laughs> เมนูนี้เน้นผักอะ อืม แต่ว่าผักอยู่ในถาดก็หมด <laughs> อืม อืม ฉีกบ่ออกอะ คือบ่ใส่เบิดคำ ยำยาก
ผักเบิดแล้วเนี่ย
อืม อืม สิไปเอาผักเพิ่มบ่ <laughs>
นั่งกินหาเลย
อืม ขออนุญาตเอาผักเพิ่มก็ได้เอาไหม
ไปนั่ง เก็บผักมาแล้วครับ อ่ะทางนี้เมียเพิ่นฟ้าโอ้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 เอาอยู่บ่
โอ้ อืม เอาพอซะก่อนก็ได้
เก็บมาหลายเติบพอพ่อบ่เอา
พอก่อนก็ได้ แต่ว่ามันก็แต่น้อยก็ว่ามันเก็บมาหลายเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่พอเพิ่น <laughs> กินผักหลาย อือ อืม อือ อืม คุยใส่แจ่วคักค่ะ อืม
หือ
ซดได้ไหมนะ จะ จะบ่เผ็ดแรงนะ <laughs> อืม
หือห่วงแล้วครับ
มันมีกบอยู่ในสาห้อง
สดจังได้น้ำได้เนื้อเนาะครับเนาะ
แจ่วบ่พอทางนี้ก็มีเด้อ เนื้อแบบมันหวานดีเนาะ อืม เป็นหยัง
อืมก็สิจัดให้เอามา
อ่ะ ฉีกออกเลย อืม ตรงถ้วยไผถ้วยมันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ โอ้แข็ง เหลือมันเนาะ
บ่คนละ
อืม
คนละถ้วย
อืม
เอาเอา เอาไปเนาะบาด
อืม แซ่บแกงกับเขือ
แกงแกงกับเกลือดังคักพี่น้อง
อืม
พวก แฮงเอิ้นแฮงเอิ้นเพิ่นแฮงเห่า
อืม
เกลือกับแข็ง
ผักมันกรอบดีเด้อครับผัก
ฮะมะเขือบ่
อืมจ้ะ
อุ้ย อะไร
ก็กินได้หลาย
เนี่ยแบบเป็นเส้น เส้นใหญ่ๆเลย
อืมบ่กับบ่ลงแจ่วเด้อครับ
อืม อืม มันมีพี่น้องจั่งบ่ได้ไปซูนรังเพิ่น มันอยู่ อยู่หญ้าเนาะพี่น้องเนาะ มันมันบ่มีหญ้า ก็มีแมงมี่หลายคือเก่าพี่น้อง คำหน่อย อืม
หืม
เอาไหม
เอาไม่จบเอามาอืมเอาก่อนเถอะนะ
บ่ อา
พอแล้ว
พอบ่
เดี๋ยวพอแล้วบ่
พอแล้ว
เอาเลยนะ
พอแล้วพอแล้วเอาเลย
อ๋อเก็บมาให้กับเบิดแล้วเนาะพัก
อืม ได้เอาน้ำมาบ่
บ่
ว่าแต่เนื้อแน่นเต็มปากเต็มคำพี่น้อง กินหลายหลาย เบ้ยบ่าวกำซดแจ่วขนาด ถ้วยกระแตน้อย แจ่วยังยังคือเก่าพี่น้อง <laughs> จ้ำ จ้ำเอาบ่ได้ซดเอา <laughs> แต่ว่าแจ่วนี่ มันเผ็ดบ่แรงพี่น้อง บ่าวกำเพิ่นจั่งว่าเพิ่นซดได้ ถ้าเผ็ดแรงนี่คือเพิ่นเพิ่นจะบ่ซดดอกพี่น้อง
อืม
เป็นใดแซ่บคัก
เนี่ย
<laughs>
แซ่บคักครับผมมื้อนี้
เนื้อแบบแน่นแน่น
กิน กุ้งมังกรนะครับมื้อนี้เนาะลงทะเลครับมื้อนี้แซ่บคือกันครับมื้อนี้ใส่กับน้ำจิ้มน้ำจิ้ม เลือดน้อยหนึ่งครับ
<laughs> สด <laughs> กระแตน้อยก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็กดไลก์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
บ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ